มาเลยครับท่านผู้ชมนะใครกำลังหานะครับผมรถพรีเมียมคาร์ไฮบริดนะครับอยากได้เป็นแบรนด์ Honda ต้องคันนี้เลยนะครับสำหรับตัว 2.0 Hybrid ตัวนี้นะครับเป็น hondaaccord ปี 2020 นะครับตัว Gen 10 มาพร้อมกับสีเทาดำนะครับสภาพสวยงามนะราคาร่วงจากป้ายแดงนะครับผมตัวนี้กว่า 800,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับภายในได้เป็นเบาะเบจนะครับผมแต่ตัวนี้นะผมโครงสร้างเดิมๆเลขไมล์อยู่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัวนี้รถผู้บริหารนะครับผมใช้งานมือเดียวแน่นอนนะครับใครกำลังสนใจกำลังหาสีนี้นะครับผมอยากได้สเปคนี้ไปใช้งานนะครับราคาตอบโจทย์นะ 829,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 15,000 เท่านั้นเองนะครับใครกำลังสนใจอยากได้ Accord ไปใช้งานนะมาดูคันนี้นะครับดูจบแล้วสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะบอกเลยว่าหายห่วงนะครับผมรถสวยๆดีๆแบบนี้ต้องช่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มของเจ้าคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผมโอทีเด็ดพรีเมียมคาร์นะครับกับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับอยู่กับผมที่สาขาเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะครับผมวันนี้ มาอัปเดตอีกแล้วนะครับสำหรับรถพรีเมียมคาร์วันนี้อยู่กับผมที่ นะ เสรีไทยนะครับมาอัปเดตเป็นรถ Honda อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น hondaaccord นะครับผมตัวไฮบริดกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะน่าใช้งานนะครับผมแล้วก็สีสวยโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับผมราคาดีด้วยนะครับกับคันนี้ราคาร่วงหล่นจากป้ายแดงนะครับกว่า 800,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ คุ้มนะคุ้มเลยนะครับผมแล้วก็ราคาหายไปจากป้ายแดงนะครับ 50% นะสำหรับตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ประมาณ1,639,000นะครับแต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 829,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับตัว Accord 2.0 Hybrid นะครับเป็นตัวรองท็อปนะปี 2020 เลขไมล์อยู่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถผู้บริหารใช้งานมือเดียวแท้ๆนะครับผมแล้วก็ประวัติศูนย์ด้วยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพาดูเจาะลึกจัดเต็มนะครับผมในคลิปนี้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวพาดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะครับตอนนี้พิเศษนะครับผมใกล้จะหมดแล้วแคมเปญใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับดอกเบี้ยพิเศษ 1.29 นะครับใครตอนนี้นะครับผมขอบอกเงื่อนไขเลยแล้วกันนะอยากได้ในส่วนของดอกเบี้ยตัวนี้ ต้องเป็นลูกค้ากลุ่มเครดิตดีเท่านั้นนะครับผมเท่านั้นเลยนะใครเคยมีประวัติผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์หรือว่าบัตรเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีไม่เคยล่าช้านะครับคุณพี่มาได้เลยนะมาได้เลยนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนแล้วก็ได้ตัว 1.29 นี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ดูได้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะช่องนี้ให้ผมด้วยนะครับถ้าถูกใจคันนี้ถ้าชอบถ้าใช่ช่องทางการติดต่อมีให้แล้วนะครับที่ด้านล่างเบอร์โทรนะครับหรือว่า add ไลน์ได้นะครับ โทรหาผมได้เลยโทรจองออนไลน์มาก่อนได้เลยนะครับถ้าไม่จองนะเป็นของคนอื่นไปแน่นอนนะผมถ้าถูกใจถ้าใช่แล้วคุณพี่นะผมแนะนำคันนี้สวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับตัว Accord ตัวนี้นะครับผมตัว Gen 10 นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนกำลังตามหานะ Gen นี้ ยอดนิยมนะครับผมแล้วก็มันยังสวยอยู่นะครับผมสำหรับตัว Gen 10 นะ สีเทาดำนะครับไฟหน้าได้เป็น Full LED นะสองข้างครบนะครับตัดหมอกก็ได้เป็นตัว Full LED เรียบร้อยนะครับ ไฟ Daylight ต่างๆก็มีมาให้นะครับผมกระจังด้านหน้าสวยงามนะครับตัดโดยโครเมียมนะมาพร้อมกับทะเบียน 6758 นะครับ สภาพสวยๆนะ Honda Sensing มีให้ครบนะครับผมเหลี่ยมสันคมหน้าฝากระโปรงนะครับ ไม่มีลักยิ้มไม่เห็นนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะครับสภาพสวยหรูนะครับผมตรงตามสไตล์ของรถผู้บริหารนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ยอดนิยมเลยนะผมสำหรับรองจาก Camry นะครับผมต้องเป็น Accord นะ ในส่วนตัวนี้นะครับโลโก้ไฮบริดด้านข้างมีให้ครบนะ ด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถก็มีให้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็รวมถึงกระจกด้านหน้านะครับผมโลโก้ Honda อยู่ครบเลยนะครับภาษีพรบตัวนี้เราดูแลให้นะครับมีการต่อให้ทั้งหมดนะครับหายห่วงได้เลยนะส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับ ตัวล้อแม็กได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะเป็นแม็กอัลลอยแบบนี้นะครับผมขอบ 18 เลยนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของยางมิชลินตัว Pilot Sport นะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยปี 2023 นะครับ นะหน้ายางต่างๆนะครับเบอร์ยาง 235 นะครับทับ 45นะตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะตัวนี้ตัวล้อแม็กต่างๆนะครับอาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อย เดี๋ยวตัวนี้นะครับ ปรับสภาพให้หายห่วงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของดอกยางนะตัวนี้หน้ายางเดิมนะครับ ไม่มีแตกลายงานะหายห่วงนะครับ ด้านบนนะสีต่างๆนะครับเดิมๆนะ สภาพสวยเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้ครบนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวนะครับผมกุญแจ keyless 2ฝั่งนะครับผมระบบสัมผัส2ฝั่ง ด้ามจับได้เป็นโครเมียมด้วยนะครับกระจกรอบคันเดิมนะ ส่วนภายในนะครับถ้าได้เป็นตัวสีเทาดำนะภายในจะได้เป็นเบาะเบจนะครับ ถือว่าตัวนี้ดีไซน์เบาะนะครับยังเดิมๆนะ หนังเบาะต่างๆนะครับไม่มีล้มปีกเบาะไม่มีล้มนะครับคอนโซลต่างๆเดิมนะ ตัวนี้แอร์แบ็กได้8ใบนะครับผม นี่น็อตแก้มด้านหน้านะครับโครงสร้างนะเดิมๆนะครับ ไม่มีไขไม่มีแกะเกาเลยนะครับน็อตเสาบีนะทุกตัวนะครับเดิมๆนะดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ สภาพสวยงามนะ สวยเลยนะครับแผ่นเพจเดิมๆแบบนี้นะผมสปอตเม็ดอาร์คนะครับเดี๋ยวเราดูกันชัดๆนะนี่คุณพี่ดูเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับผมตัวนี้ไม่มีโป๊สีไม่มีทำสีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับทางเพชรยนต์เรารับประกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่นั่งด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ถือว่ากว้างเลยนะสำหรับ Accord นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ Leg Room Head Room ต่างๆนะครับหายห่วงสำหรับใครสูง 180 นะครับผมนั่งด้านหลังคือหายห่วงเลยนะ ไม่แคบนะครับนี่คุณพี่ดูได้เลยนะ เบาะด้านหลังนะครับได้เป็นเบาะเบจเหมือนกันได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เป็นตัวท็อปไปเลยนะครับก็มีเหมือนกันนะตัวท็อปเราก็มีนะครับเป็นสีดำหรือว่าสีขาว สามารถย้อนคลิปไปดูนะคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ มีอยู่ 2 คันนะ หรือว่า 3 ตอนนี้มี 3 แล้วนะครับผมเพราะว่าสีขาวมีเพิ่มเติมมาอีก 1 คันนะจะมีทะเบียน 3341 กับทะเบียน 1051 นะครับผมอยู่ประมาณนี้นะเป็นตัว Hybrid Tech นะครับแล้วก็สีดำก็มี 1 คัน ยังว่างนะครับใครอยากดูนะต่างๆนะครับเป็นตัวท็อปก็เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับแต่ใครอยากได้ตัวรองท็อปอยากได้ราคาที่ตอบโจทย์มาดูคันนี้นะครับ สำหรับด้านท้ายไฟท้ายได้เป็นตัว Full LED นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้มีให้รอบคันนะเซ็นเซอร์กะระยะถอยก็มีนะครับ กล้องถอยก็มีนะสำหรับตัวนี้แต่จะไม่ใช่กล้องรอบคันนะครับถ้ากล้องรอบคันต้องไปดูในส่วนของตัว Hybrid Tech ตัวท็อปนะครับ นี่โครงสร้างด้านหลังนะครับ สปอตเม็ดอาร์คนะ ตรงรางน้ำด้านหลังนะครับเดิมๆนะซีลกาวต่างๆนะครับฝาท้ายน็อตด้านในนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีเกาเลยนะทุกส่วนของตัวรถนะครับตัวนี้เรามีการรับประกันให้นะทั้งหมดเลยนะครับ ว่ารถไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับไม่เคยมีโดนน้ำเลยสักแอะ นะผมแม้แต่ล้างรถนะผมตัวนี้ต้องโดนอยู่แล้วนะครับ สำหรับด้านท้ายโครงสร้างด้านในนะครับเดิมๆนะครับ นี่คุณพี่ดูได้เลยนะ เดิมทั้งคันนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ แต่ก็ในส่วนของตัวนี้เบาะด้านหลังพับได้นะครับผมจะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้ นะครับนะเป็นตามรุ่นของ Accord นะจะพับได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์ด้านล่างนี้นะนี่อุปกรณ์แม่แรงต่างๆด้านในนะครับ มีมาให้ครบถ้วนนะสำหรับคันนี้ 829,000 บาทนะครับคือราคาค่าตัวของเจ้า Accord คันนี้นะครับหายจากป้ายแดงไปกว่า 800,000 นะไปกว่า 800,000 เลย 50% เลยนะครับคุ้มแน่นอนคุณพี่ใครกำลังสนใจหา Accord ตัว Hybrid นะครับไปใช้งานไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะสำหรับภายในตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าออปชั่นมีอะไรกันบ้างนะครับ ขออนุญาตนะคุณพี่ทุกท่านเข้าในตัวรถกันเลยแล้วกัน สำหรับตัวนี้นะครับผมภายในนะครับ ตรงประตูก่อนเลยนะตัวนี้นะครับ นี่ Memory Seat นะระบบตั้งนะครับผมในส่วนของเบาะ มีมาให้นะครับ Central Lock นะปุ่มปรับกระจกออโต้นะครับมีมาให้ครบกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ระบบต่างๆปุ่ม Push Start อยู่ด้านขวามือนะครับนี่แดงๆตัวนี้เลยนะ และก็ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction นะครับผมตัวปุ่มปรับ multi นะมีมาให้ครบ Adaptive Cruise Control นะครับผม Paddle Shift มีนะครับ ระบบแจ้งเตือนกันชนแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็เลขไมล์นะเลขไมล์อยู่ 82,000 โลเท่านั้นนะครับผมกับราคาคันนี้นะ 829,000 นะไมล์ 80,000 คุ้มแน่นอนพี่ ออกห้างป้ายแดงนะครับอยู่ประมาณ1.6 ล้านกว่าๆนะครับแต่เพชรยนต์ขายอยู่ราคาล่วงหายไปจากป้ายแดงนะครับกว่า 50% คุ้มแน่นอนผ่อนแค่ 15,000นะครับภายในตัวนี้นะครับผมดูได้เลยคอนโซลด้านหน้าจอนะครับผมตัวนี้มีระบบ Navigator นำทางนะครับผมมีมาให้นะครับนี่คุณพี่ดูครบถ้วนนะครับผมแม้จะเป็นตัวรองท็อปนะ Navigator มีให้ กล้องถอยก็มีนะครับผมชัดเจนนะสำหรับตัวนี้ แอร์ได้เป็นออโต้นะครับผมคอนโซลต่างๆนะคอนโซลแอร์สวยงามนะครับ Wireless Charge ด้านในนะครับมีมาให้นะครับ นี่ตัวกุญแจจะได้เป็นแบบนี้นะครับ ครบถ้วนนะ เกียร์ออโต้นะครับผม eCVT ตัวนี้นะครับผมมีมาให้ปุ่ม Econ โหมดสปอร์ต EV โหมดเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮครบถ้วนนะครับแอร์แบ็ก8ใบนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยนะครับ โอ้โหคุณพี่ ถ้าใครนะครับไม่อยากได้ฟังก์ชันมากๆนะแต่อยากได้แค่อยากขับ Accord อยากขับตัวไฮบริด มาดูคันนี้นะครับไมล์ 80,000 เท่านั้นนะผมเหลือแค่คันเดียวแล้วนะครับไฟต่างๆใช้งานได้ตอบโจทย์นะครับผมนี่ นะกระจกมองหลังตรงนี้ปรับแสงอัตโนมัตินะครับนี่กล่องเก็บแว่นต่างๆครบถ้วนนะครับผมสำหรับคันนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูต่อกันที่โซนหน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับถ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซิน4สูบนะครับผม 2.0 2,000 ซีซีนะครับผมด้วยกำลัง 145 แรงม้านะครับแต่การทำงานตัวนี้นะครับจะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกนะครับผมตัวนี้ ถ้าทำงานควบคู่กันแรงม้าเพิ่มขึ้นอยู่ 215 แรงม้าเลยนะครับตัวนี้จะได้เป็นในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะครบถ้วนนะครับผมสำหรับหน้าห้องเครื่อง การทำงานนะผมตัวนี้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆ23 กิโลต่อลิตรมีให้เห็นแน่นอนนะครับประหยัดมากนะแล้วก็โซนหน้าห้องเครื่องตัวนี้นะครับไม่มีโครงสร้างตรงไหน มีการปรับเปลี่ยนน็อตทุกตัวไม่เคยมีไขไม่เคยมีแกะนะครับนะน้ำมันต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะตัวนี้นะครับเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสถานนะครับ นะสวยงามนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมีเช็คค่าแบตเพิ่มเติมให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆให้เพิ่มเติมด้วยนะครับผมแล้วก็มีการตรวจรถให้ใบเซอร์ก็มีมอบให้นะครับนะ274 รายการมีตรวจให้ทุกจุดนะครับผมในตัวรถคันนี้และมีบ่งบอกด้วยว่าส่วนตรงไหนนะครับได้กี่ดาวนะในใบเซอร์มีพร้อมให้มีพร้อมเสิร์ฟด้วยนะครับผมตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมในส่วนของโครงสร้างหน้าห้องเครื่องนะครับ สปอตเม็ดอาร์คนะตัวซีลต่างๆนะครับนะเดิมๆน็อตทุกตัวนะผมตัวนี้เดิมทั้งหมดนะครับคานต่างๆนะคุณพี่ดูได้เลยนะครับทุกจุดน็อตทุกตัวไม่มีไขไม่มีแกะน็อตฝากระโปรงไม่มีโดนเลยนะครับสภาพสวยนะโครงสร้างฝากระโปรงด้านบนนะครับก็เดิมตามอกอยู่ครบนะครับ นี่ต้องมีนะตามอกต้องมีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับตรงจากศูนย์ Honda นะครับผมต้องมีนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะดูกันชัดๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่คุณพี่ดูนะครับตัวนี้นะเป็นการตัดระบบมาใช้งานในส่วนของตัวน้ำมันนะครับ ถ้าเครื่องมันเงียบแสดงว่าทำงานควบคู่กันอยู่นะครับผมตัวนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเสียงดังขึ้นมามันเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินทำงานนั่นเองนะครับ นี่โครงสร้างนะครับดูเดิมๆแบบนี้เลยนะสภาพสวยงามขนาดนี้นะครับใครสนใจอย่ารอนะพี่อย่าช้านะครับผมเพราะว่ามีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นเองนานๆทีจะมีเข้ามาด้วยนะครับกับ hondaaccord 2.0 Hybrid ตัวนี้ปี 2020 มาพร้อมกับสีเทาดำเลขไมล์อยู่ 82,000 โลนะครับกับราคา 829,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ตลอดสัญญานะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 ตลอดสัญญาขอแค่ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนบ้านบัตรเครดิตรถยนต์นะผ่อนเกินปีผ่อนดีผ่อนตรงไม่เคยล่าช้ามาได้เลยครับมีดอกเบี้ยพิเศษไว้รองรับแน่นอนนะครับใครสนใจอยากได้รถคันนี้นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้ได้เลยนะติดต่อหาผมเบอร์โทรด้านล่างนะครับ 0886513730 นะครับหรือว่า add LINE ได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างมีให้แล้วนะอย่ารอช้านะครับก่อนที่คันนี้จะไปเป็นของคนอื่นไปนะครับผมใครได้ดูคลิปนี้แล้วผมเชื่อว่าเหมาะสมกับพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับถ้าสนใจรีบติดต่อกลับมานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอทีเด็ดพรีเมียมคาร์ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะนำรถพรีเมียมคาร์สวยๆงามๆแบบนี้มาแนะนำอีกเช่นเคยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ